สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ อ่า นี่ไงที่เก็บจาน ตอนนี้เราก็รอพระมาทำการบิณฑบาตนะครับ เพราะว่าที่นี่ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นพระนะครับ มาบิณฑบาต ตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้ว หนาตาแล้วนะครับ เปล่า ไม่ไม่ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันครับ บรรยากาศก็ น่าจะข้างหน้ามีไหมอืม อ่านั้นถ่ายไปเรื่อยนะ อ่า เดินมานะ ทางเข้านะ นะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ ผู้คนเริ่มมาท่องเที่ยว จับจ่ายใช้สอยซื้ออาหาร เริ่มเยอะแล้วนะครับ อืม ถ้ามาที่นี่ต้องมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับผม จะมีที่จอดรถสะดวก พอเริ่มให้สายนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มเข้ามากันเยอะนะครับ สถานที่จอดรถก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นี่คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
เอายังไงอ่ะ
บรรยากาศดีนะครับ ร่มรื่น ล่างก็จะมี อ่า ข้างบนก็จะเป็นร่มไม้ใหญ่ ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศด้านล่างใกล้ได้เวลาแล้วนะครับ เขาก็จะมีจุด อ่า เช็คอินให้นะครับ ถ่ายภาพสวยๆ นี่ครับ
ใจก็ได้
ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะ เยอะแล้วนะครับ เยอะแล้ว
เออฝั่งนี้ก็ได้นี่
นี่คนก็จะมา จับจองนะครับ มาจับจองกันเพื่อที่จะทำการใส่บาตรนะครับ
แล้วก็วันนี้ขาดธรรมดาครับแต่วันนี้ก็เปิดเผยได้จากที่ประมาณห้าพันคนเลยกลับมาตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดชุมชนนะครับก็ได้รับการร่วมมือจากหลายๆฝ่ายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนเองวัดโรงเรียนสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวและหน่วยงานราชการเนี่ยหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะไม่ว่าเป็นพัฒนาชุมชนต่างๆนะก็เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนานะครับพื้นที่แห่งนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับหาดธรรมชาติที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้ครับมันไม่ได้สร้างขึ้นมาใช้เวลาแค่หนึ่งวันสองวันครับอันนี้ส่งต่อกันมาตั้งแต่รุ่นรุ่นลูกมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานครับตรงนี้ก็ตั้งแต่อดีตเจ้าวาดครับมาดูแลต้นไม้ดูแลสถานที่แห่งนี้ครับก่อให้เกิดเป็น
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ อืมรองท้องรองเท้าก็ ประมาณนี้นะครับ นี้จับจองพื้นที่ใส่บาตร ครับเดี๋ยวพาลงไปดูด้านล่างไม่รู้จะลงไปได้หรือเปล่านะครับ อ้าว เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว
สุขของอำเภอสวนผึ้งครับตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยเปิดครั้งแรกเลยครับครั้งแรกวันที่อ่าแต่ได้ก็เดี๋ยวมาทอดครับแต่ทานครับเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวท่านตักบาตรเสร็จขึ้นไปครับร้านค้าก็เข้าแถวกันเต็มหมดแล้วไม่มีเวลาก็ทานที่ทอดก่อนนะครับครับขอบคุณครับครับก็อ่า มาเป็นครั้งที่สองมาครั้งแรกเนี่ยนานอย่างครับ เดือนที่แล้วครับโอเคก็หน้าตารูปร่างยังไม่เปลี่ยนแปลงใครมาในยุคแรกๆครับเปิดครั้งแรกวันที่สิบห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็ตอนนี้หกสิบหก
ฝั่งนู้นก็คนเยอะนะครับ
หกสิบเจ็ดแล้วนับย่างเข้าสู่ปีที่หกแล้วนะครับเมื่อก่อนตลาดแห่งนี้ก็เป็นร้านค้าแบบไม่ได้มีหลังคาไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ได้รับการตอบสนองได้รับการตอบสนองอย่างน้อยเพื่อก็ได้รับการพัฒนาครับรูปร่างหน้าตาของตลาดก็จะเปลี่ยนไปครับในการเปลี่ยนไปแต่ละครั้งมันต้องมีเหตุผลครับบางครั้งที่เปลี่ยนไปนะก็ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนหรอกครับมวลน้ำป่าครับในแต่ละปีเนี่ยพัดพาเอาสิ่งของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในตลาดไปหมดเลยแต่ชาวตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยต้องสามารถพยายามฟื้นตลาดเนี่ยขึ้นมาให้ได้ภายในสองสัปดาห์ครับเพื่อที่จะรองรับท่องเที่ยวก็จะหยุดในช่วงของน้ำป่าหลากครับช่วงนั้นก็หลายครั้งด้วยกันครับน้ำตัวน้ำป่าแบบ ตลาดชุมชนทั่วไปแล้วครับแต่ผมเห็นหลายๆตลาดครับก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาสู่สภาพเดิมได้ก็จะต้อง
ฮะ หาเดิน
เลยครับแต่ตลาดโอ๊ะป่อยครับได้รับการตอบสนอง
เดินชมไปเรื่อยๆ
ของนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยครับที่จุดนั้นที่
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกมุมนะครับผม
วันแรกเลย
ตรงนี้เห็นคนยืนเยอะ
เข้ามา
ๆว่าเขาทำอะไรกัน
ร้านเนี่ย ทานไม่ทันเลยครับ ด้านในมีร้านค้าอยู่ประมาณ
ตอนนี้เขาก็จะ
สามสิบห้าร้านสามสิบหกร้านทำไมไม่เปิดรับร้านค้าเยอะกว่านี้ทั้งที่นักเที่ยวเข้ามาครับเปิดรับได้ครับแต่ต้องเป็นคนในอำเภอสวนผึ้งและจะต้องขายสินค้า
โอ้
ไม่ซ้ำกับคนที่ขายอยู่บริเวณด้านในแล้วครับและร้านค้าก่อนเข้ามาขายเนี่ยจะต้องอ่านกฎอ่านระเบียบให้ชัดเจนและมั่นใจว่าตัวเองสามารถปฏิบัติได้ก็สามารถเข้ามาขายได้มันไม่ยาก
นี่รอใส่บาตรกันนะครับ นี่รอใส่บาตรกันเยอะเลย หางแถวยาวมากเลยนะครับ หางแถวยาวมากเลย นี้จะเป็นเส้นทางที่ทาง พระล่องแพมานะครับ นี่เป็นหางแถวนะ หางแถวที่รอใส่บาตร นี่ครับ โอ้โห แถวยาวนะครับ ครับชมบรรยากาศ เรียวๆไปเลยนะครับผม ครับป้ายตลาดโอ๊ะป่อย ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ มารอใส่บาตรกัน เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงาม
ห้าปีผ่านมาและถ้าเกิดอยู่ในห้าปีด้านหน้าอะไรจะเกิดขึ้นครับเพื่อความยั่งยืนครับเพื่อความอยู่กันอย่างเป็นมิตรอยู่กันแบบธรรมชาติอย่างมีความสุขเนี่ยชาวตลาดโอ๊ะป่อยก็รองรับขยะที่เกิดขึ้นในตลาดโอ๊ะป่อยขยะที่ท่านเอามาเก็บไว้ที่รถก่อนครับอันนี้ยุติธรรมสุดครับตลาดของเราก็ไม่ได้เรียกร้อง
เดี๋ยวเราจะมาชมกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนที่
ในการบริการอะไรจากท่านมากนับค่าบริการการจอดรถไม่มีนับการรับส่งจากลานจอดรถมาตลาดมีรถสองแถวบริการนับมีรถซาเล้งบริการบริการฟรีครับอันนี้ฟรีครับเข้าตลาด
พระมา บิณฑบาตเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม